วิธีดับกรรมวิธีเดียวคือมักมีองแปดจัดไว้ในพระสูตรเรื่องสิ่งเรื่องกรรมเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบหกอย่างจัดอยู่ในข้อที่6คือกรรมมะนิโรธคาไม่นีปฏิปทาแปลว่าปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือกรรมมีวิธีเดียวคือมักแปดังนั้นโยมจะไปทําวิธีแก้กรรมยังไงไม่มีทางกรรมยังอยู่เหมือนเดิมเว้นปฏิบัตมิมรกแป กรรมจะสิ้นไปได้แล้วมรรคแต้องพึ่งคนอื่นไหมไม่ต้องพึ่งไม่ต้องพึ่งพิธีกรรมไม่ต้องพึ่งใครในโลกพึ่งตัวเองมรรคแข้อเนี่ยสองข้อแรกคือปัญญาสามข้อกลางคือศีลสามข้อท้ายคือสมาธิมันก็คือศีลสมาธิปัญญานั่นเองหรือมรรคแปถูกย่อเหลือสองคือสมถะกับวิปัสสนา แค่นั้นเองดังนั้นนี้คือวิธีดับกรรมที่ถูกต้องสมถา,าวิปัสนาหรือศินสมาธิปัญญาหรือมรรคแปดอันเดียวกันหมดนะวิธีอื่นไม่ใช่เราจะไปนั่งเอาสายสินพันหัวผูกกันแล้วก็บางสกุลเป็นตายนะไม่ได้ผลนั่นคือความเชื่อของบุคคลอื่นมันก็อยู่ที่ยมจะเชื่อพระพุทธเจ้า หรือยอมจะเชื่อท่านผู้รู้ใดๆในโลกที่ไม่ใช่พระพุทธเจ้าใช่ไหมก็ต้องวัดศรัทธานี่คือศรัทธาสัมปทาการเชื่อในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าและคําสอนของตถาคตว่าโยมมีศรัทธาเพียงพอไหมต่อพระพุทธเจ้าถ้าศรัทธาเพียงพอโยมก็จะอออพระเจ้าบอกวิธีแก้กรรมอย่างนี้ดับกรรมอย่างนี้โยมก็จะปฏิบัติตาม